เฮ้ย เฮ้ยโอเคมึงตีมาเพื่อนกูมา กูได้ละ
ไอ้ลงมาละ
ยู ยู
ไอ้เหี้ยล่วงไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นอะ
ปี ไอ้กูยิงตัวมาแล้วใช่ไหมเอ้ยกูยิงเอ้ยกูยิง
มึงอย่ายืนอยู่เฉยมึงแต่ละมันปลาใส่เอ้ย
เอ้ยไปเหี้ยมึงเอาลงดิ
ล่วงล่วง ล่วงเหรอ เขี่ยมกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมา มองเห็นนะ
เออ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยนั่นล่วงไปแล้วแม่งล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เอ้ยไปยิง
มันล่วงยังไม่ล่วงเหรอ
เอ้ยไป
อะไรวะ
ยัง
อ๋อ
เรียบร้อย
ไปไอ้สัตว์เลย
เอาเฮ้ยมันจะไม่ลงเหรอ
ไอ้เหี้ยกล้ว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 ย
อ๋อไอสัตว์เอ้ยปาร์ตี้แอนิมอลสัตว์
ไอ้
โอ้ยไอ้สัตว์เลยกูโดน
เอายิงยังอีกเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการให้
เออเหี้ยมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อน เออกล้วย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 
เดี๋ยว โอเคพี่
แรงไม่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเบยโยนรวมไปเลยสัตว์
เกินเลยเหี้ย
มึงไม่รู้จักแก๊งน้องหมาแต่ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันมีลูกหมดเลยนะ
เฮ้ยปืนช็อต ปืนช็อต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 ไอ้สัส
เออมึงต้องเล่นกันไปก่อนนะกูไปขี้ก่อน
เออ
โอ้ยไอ้สัตว์
ให้กูโยนทิ้งไปตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูกำลังเก็บปืนช็อตเลยสัตว์
เจอของ เฮ้ยใจเย็นๆไอ้เหี้ยกระถามึงอะไอ้ไกลๆก่อน โอ้ตรงนี้ไม่ดีว่ะตรงนี้ไม่ดี
ระวังก็มึงไอ้สัตว์
เดี๋ยว กดคอร์ดเดี๋ยวพี่จูก่อน พี่จู เอ้ยอย่าน้องจะตีพี่พี่จู
มึงเห็นปืนช็อตไฟฟ้าไหมสัตว์
เอเดน พี่จู โอเค ไปกูละ
ไอ้เหี้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน
เฮ้ยเฮ้ยปืนลูก
สัตว์
พี่คนไรอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยปืนช็อตปืนแข็งปืนแข็งไอ้เหี้ยลื่นนะมึงไอ้สัตว์ตรงนั้นลื่นนะมึง
ไม่เป็นไรพี่ได้แล้วเอา
เอาแล้วกูเอาไอ้เหี้ย มึงโยนทิ้งทำไมเพื่อน
มา เก็บยากเขี้ยวพื้นมันลื่น
ปืนมันลื่น
โอเค
ยิงมันยิงมันสองตัวแหละ เหี้ยปืนลื่นปืนลื่นไอ้สัตว์
เดี๋ยวข้าฟัง
ที่หายแล้ว
จะแย่งกูไอ้สัส เอาใส่กูดิเงี้ยพี่อยู่ที่สูงกว่านะคิน
เออโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาขนมกูไปแดกไอ้เหี้ย
พี่อยู่ที่สูงกว่านะคิน
ไอ้สัตว์เอาขนมกูไปแดกไอ้เหี้ย
พี่อยู่ที่สูงกว่าครับ
เออเอาขนมบ้านพระจันทร์กูไปแดกมึงอ่ะ
โอ้ ไอ้กูร่วงเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วมันร่วงกูโหเหี้ยมันโยนกูทิ้งเลยสัส กูไปแล้วได้ฟิล์ม
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้โยนเข้าลูกเองไอ้เหี้ย
เอาไอ้ฟิล์มไอ้สัตว์ไอ้
พวกคุณโยนเข้าลูกเองไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเก็บอันนั้นมาดีกว่าอย่างนี้มันไม่มีผลกับเราอะ ไก่จะวินก็ได้เอามาตีจนตายห่าไปเลยเลยสัตว์
เออตีนน็อกไปเลยสัตว์เฮ้ยกระบอกสองท่อนกระบอกสองท่อนเพื่อนข้างหลังมึง
เดี๋ยว
อุ้ยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยมันโคตรตายกูเลยสัตว์เลยเหี้ย
เอาไปเลยเหรอ
เออไปเลยเหี้ยหายเลย แล้วใครโดดลงไปมั้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยแมวไอ้เหี้ยแมวไปหาแล้วไอ้เหี้ยแมวไปหามึงเฮ้ยไอ้เหี้ยแมวลอยไอ้สัตว์
ยูซีเรียสเลย
ไอ้เหี้ยในกระบอกสองท่อนกันแล้วโอ้ยไอ้สัตว์
หัวลั่นไป อุ้ย ไอ้เหี้ยใจเย็น
มึงกดฟาดออกมามีฟาดหน้าตัวเองด้วยมึงไอ้สัตว์
มึงไปกันหมดแล้วเหรอ
เออเนี่ยมึงเอาปืนจุ๊บยิงอย่างเหี้ยเลยแต่แม่งจะหนืดเว้ยถ้าแม่งโดน stack เยอะๆ3 stack อะถ้ามันโดนอะ มึงเห็นว่ามันโดนปักอะเออมึงโดนมันโดนปัก3ปักอะเหี้ยแม่งตัวเอียงไงได้สัตว์
ไอ้ไปเหี้ยเอาหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย จริง
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนฟังกันน้องเดี๋ยวพี่มา
ระเบิดไอ้สัตว์ระวังระเบิดกูนะมึง
ไอ้เหี้ยติดหน้ากูเนี่ย
เหี้ยไม้ติดหน้า
โอ๊ย แม่ อะไรติด
ไม้จุ๊บติดหน้าไอ้สัตว์
เฮ้ยคุยเหอะมาถึงดรอประเบิดเลยเหรอ เฮ้ยไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ยปืนน้ำแข็ง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นปืนช็อตกูเห็นปืนช็อต
มึงเอาปืนช็อตมาก่อน เออ อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วโอเคยิงมาดิ
แม่งลูกหมดไอ้สัตว์
ลูกหมดแล้วเหรอว่าไม่หมด ตั้งเยอะ
เอ้ ยดีแน่ไอ้สัตว์ไอ้ช็อต อย่าไปจับมึงอย่าไปจับดิ
ไอ้คุย
มึงอย่าไปจับดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยจับไม่ได้ จับไม่ได้
เหี้ยเหมียวช็อตไปสัตว์
ไอ้เจ๊ใจเย็นๆกูไปไม่ได้เดี๋ยวเพิ่งยิงกูขอข้ามฝั่งก่อน ใจเย็นเลยเย็นจบแล้วมึงจบแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ยไปไม่ป่าโดนกู
เอ้ย น้องจบแล้ว
น้องจบแล้วน้องจบแล้ว
พี่มีสองปืน พี่มีสองปืนน้องจบแล้วพี่มีสองปืน
น้องจบแล้ว ไอ้นี่คือการปล้นไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงปีนแก๊งมือปืนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยมีอะไรยกมือขึ้นไอ้สัตว์
พี่แก๊งมือปืนนะ อุ้ยเจ็บปะเจ็บปะ
นี่ไหนสัตว์เอ้ยเน่ของกูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนมาเล่นแก๊งน้องหมาแล้วแม่งฟิว